วีระคาร์เซอร์วิส Honda BR-V มาถึงแล้ว ลงได้เลยครับลงได้เลย มาจากลาดกระบัง ขิงวะนะ ขิงขิง Honda BR-V ครับยกมาจากลาดกระบังนะครับสายพาน CVT ขาดแล้วนะครับ เขาเกียร์ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ Honda BR-V ครับ สายพาน CVT ขาดแล้วนะครับขาดแล้ว จบจากลาดกระบัง เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวจัดการให้ครับวันเดียวเสร็จนะรอรับได้เลยนะครับ เปลี่ยนสายพาน CVT Honda BR-V นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ มากันเรื่อยๆนะมากันเกือบทุกวันนะสำหรับตระกูล Honda นะครับสายพาน CVT ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะครับวันเดียวเสร็จรอรับได้เลย อ่ะเดี๋ยว มาแต่เช้าเลยวันนี้ เช้านี้นะงานเช้านี้นะครับ มาแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ ตัวเลขใหม่นี่เท่าไหร่
Time reset. Please calibrate by connecting to your mobile phone.
B นี่ปิดประตู หกหมื่นเหรอ ไม่เท่าไหร่เนี่ย B สอง H หมื่นหกเอ้ยแสนหกอ๋อเรื่องไม้แสนหกนะครับเรื่องไม้แสนหก เรื่องไม้หนึ่งแสนหกหมื่นนะครับได้เวลาขาด นะครับ มากันเรื่อยๆนะฮะสำหรับ Honda ตระกูล Honda นะครับปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะครับเปลี่ยนสายพาน CVT วันเดียวเสร็จนะฮะรอรับได้เลย เอามานี่ อ่ะเดี๋ยวดูเข้าเกียร์เข้าเกียร์ ดี อ่ะดีแล้วนะครับดีแล้ว เร่งรอบเปล่าเลยนะเร่งว่างเลยนะ D N R เกียร์ถอย เกียร์ถอยก็วืดเลยนะฮะ เร่งรอบเปล่าเลยนะครับ ไม่ขยับไม่เดินหน้าไม่ถอยหลัง อ่ะ ปิด เอาคลิปใหม่